EP นี้นะคะ เราจะมาขอบคุณนะคะ คุณพี่ที่ติดต่อเข้ามาทางเพจนะคะ บริจาคสวนกล้วยให้เรานะคะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปหาพี่เขานะคะ อันนี้พี่เขาแหมกำลังตัดแต่งสวนอยู่ในสวนอยู่นะคะตัดแต่งต้นกล้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณพี่คะขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ที่บริจาคสวนกล้วยให้เรานะคะ อันนี้ทั้งหมดในสวนนี้มีประมาณกี่ไร่คะพี่
ประมาณ5-6 ไร่นะครับ
อ๋อแล้วคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ผมเบนซ์ครับผม
คุณเบนซ์นะคะ ต้องขอบคุณคุณเบนซ์มากๆนะคะ
คุณประเด็นเนาะ
เป็นผู้ใจบุญนะคะ บริจาคสวนกล้วยให้เรานะคะ ดูค่ะ คุณผู้ชม ต้นเท่าบ้านนะคะโอ้ใหญ่มากนะคะอ๋อคุณยายโชคดีมากเลยนะคะ มีคนบริจาคสวนกล้วยให้นะคะ ทั้งต้นกล้วยแล้วก็กล้วยด้วยนะคะโอ้สุดยอดนะคะ พี่เบนซ์ของเรานะคะ ผู้ใจบุญนะคะนี่นะคะ นี่นะคะ มีต้นกล้วยเต็มไปหมดเลยนะคะเห็นไหมคะ
มีเลยไหม
เดี๋ยวพี่เขาจะตัดต้นนี้ให้เราเลยนะคะ ต้นเท่าบ้านทุกต้นเลยค่ะ คุณผู้ชม นี่เป็นวิธีการตัดนะคะ ถ้าใครไม่ชำนาญอาจจะหลายชั่วโมงนะคะ แต่นี่พี่เขา ตัดเป็นประจำนะคะ
มีแบบไม่ผมมาตอนนี้นะ
<laughs>
หลุดแล้วไปทางนู้นนะท่านด้วย
เดี๋ยวเราหลบก่อนนะคะต้นกล้วยจะมาด้านนี้นะคะ ต้นใหญ่มากนะคะ
ตัดตรงนี้ครับใหญ่เกิน
ว้าวท่านผู้ชมคะดูนะคะโอ้ใหญ่มากนะคะดูโอ้โหแค่ใบกับต้นนี้คุณยายก็กินอิ่มได้เป็นวันๆแล้วนะคะโอ้โหสุดยอดนะคะนี่ทั้งตัดแล้วก็ตกแต่งกล้วยให้เราด้วยนะคะ ไม่ใช่บริจาคให้อย่างเดียวนะคะ ทั้งตัดแล้วก็ตกแต่งกล้วยให้คุณยายด้วยนะคะ ช้างจะต้องกินอาหารที่หลากหลายนะคะ เช่นต้นกล้วยนะคะหญ้าเนเปียหญ้าไผ่ต้นข่อยนะคะ อย่างที่เคยบอกไปในคลิปที่ผ่านมานะคะ ว่าช้างจะต้องกินอาหารที่หลากหลายนะคะ ดูความ ใจบุญของพี่เขาเห็นไหมคะจริงๆแล้วเราจะต้องเป็นคนตัดเองนะคะ นี่พี่เขาตัดให้เรียบร้อยแล้วก็บริจาคให้แถมเดี๋ยวคุณดามช่วยพี่เขาหน่อยค่ะ
ขอบคุณนะครับพี่
ขอช่วยพี่เบนซ์หน่อยค่ะคุณดำดูคุณดำแบกนะคะอึ๊บเห็นไหมคะโอ้โห ต้นเท่าบ้านเลยนี่นะคะ สุดยอดขอบคุณพี่เบสมากๆนะคะ นี่คือกล้วยออร์แกนิกจากสวนนะคะ นี่เป็นตัวอย่างนะคะ ยังมีอีกหลายเครือเลยนะคะ ตื่นเต้นมากนะคะ วันนี้ได้มาชมสวน5 ไร่ของพี่เบนซ์เขานะคะออร์แกนิกของจริงเลยนะคะท่านผู้ชมอย่างนี้เลยนะคะ ช้างโชคดีมากเลยนะคะ คุณยายเรานะคะ วันนี้ขอบคุณพี่เบนซ์มากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยววางไว้นี่
โอเคค่ะ เวลาที่มีผู้ใจบุญติดต่อเข้ามาบริจาคเนี่ยนะคะ Pookkie ก็ต้องมาตรวจสอบก่อนว่าสวนนี้เนี่ยเขาไม่ใช้สารเคมีไหมนะคะ เนื่องจากว่าช้างชราของเรานะคะ ถ้าเขาได้รับสารเคมีเข้าไปอะค่ะ ก็เหมือนคนนะคะ กินพืชผักอะไรเข้าไป ได้รับสารเคมีมากๆ ก็จะเกิดการไม่สบายเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เราก็ต้องมาตรวจดูว่า แต่ละใบเนี่ย กล้วยที่ออกมาหรืออะไรเนี่ย เราก็จะดูนะคะ ว่าถ้ามันเป่งมากก็จะแสดงว่าใช้สารเคมีนะคะ แต่เนี่ยค่ะ ที่เขาไม่ใช้สารเคมีแน่นอนนะคะ เนื่องจากกล้วยออกมา ลูกอะค่ะ เราจะดูง่ายมากเลยค่ะ ที่อันไหนใช้สารเคมีไม่ใช้เนาะกล้วยเขาจะออกมาตามธรรมชาติคือไซส์แบบนี้นะคะ แต่ถ้าใช้สารเคมีในการเร่งลูกให้มันโตกว่าเดิม แล้วก็สวยงามกว่าเดิมเนี่ย เราจะรู้เลยนะคะ ฉะนั้นก็ต้องมาดูมาเช็คก่อนนะคะ ว่าสวนนี้เป็นสวนอินทรีย์ของจริงเลยนะคะ ขอบคุณพี่เบนซ์ด้วยนะคะ ที่เป็นผู้ใจบุญที่เป็นตัวอย่างให้เรานะคะ และถ้าใครอยากร่วมทำบุญนะคะ แบบพี่เบนซ์นะคะ ติดต่อมาได้นะคะ ที่เพจ I Love Elephant สมุยหรือเพจ Pookkie love YOYO ค่ะ วันนี้ขอลากันไปก่อน ติดตาม EP หน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครที่ต้องการติดตามนะคะ Pookkie นะคะ ติดตามได้ช่องทาง Facebook กับช่องทาง YouTube นะคะ และใครที่ต้องการบริจาคค่าอาหารช้างและยานะคะ สามารถติดตามได้ในเพจ I Love Elephant สมุยนะคะ และเพจ Pookkie love YOYO ค่ะ